นกมันก็อยู่ตามที่ต่างๆ เกาะอยู่ข้างบนเยอะเลยหลายตัวเลย
แล้วเมื่อกี้ที่มันเกาะเธอมันไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะบิน นั่นไง เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะบินแล้วนะ บินหรือยัง
เฮ้ย ตัวนี้มัน กล้าไล่มัน อ๋อเหรอครับ ตรงนี้มันหนีเราหรอก ไปเร็ว ก็ทำให้มันสวยขึ้นสวยขึ้น
นั่นไงอยู่ด้านหลังเหล่าอีตั้งเยอะหลายตัวเลย พยายามหาวิธีให้นกบินนะ บินไหม นั่งลงนั่งลง
ทำให้มัน ที่กระสุน ไป
บินได้เหรอ
บินได้
โหเสียงดังมากหนวกหูจังเลย
<laughs>
มันร้องแบบนี้นะแม่หมวย แม่หมวยมันร้องแบบนี้
ฮะ ร้องว่ายังไง
มันร้องแบบนี้
เสียงนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เสียงดังมากเลยใช่ไหม
ลากไปเขียน
ไม่กล้าอย่าเขี่ยลูก เดี๋ยวหินมันตกลงมาคนมาเหยียบหินแล้วเขาจะลื่นล้มนะ เก่งมาก เก็บหินขึ้นไปคืน โอ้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  อ่ะมันจะแน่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  แน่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  สามตัวแล้วนะ สี่ตัวแล้วนะ
ร้องหนวกหูมากเลยร้องเสียงดังมาก เฮ้ย เฮ้ย ร้องตัวเดียวเนี่ยหนวกหูเชียว